มาเป็นโจ๊กนะครับอันนี้ ส่วนนี้หมูเนี่ยอันนี้จะสั่งเป็นเนื้อแดงมา ก็จะเป็น
还有
หมูสามชั้นทอดแบบนี้มันจะมีซอสของมันอร่อยนะ เธอ อีผงเนี้ยนัวมากกับแบคทีเรีย อารมณ์ดีมาก ขณะนี้เวลาประมาณ 10:05 น.อันนี้ก็คือจะเป็นทางเข้าตลาดสดที่เราจะไปกินหมูกรอบกันวันนี้วันนี้อากาศประมาณ 17 องศา จะใส่เสื้อเป็นขนนิดนึง แล้วก็มีฝนตกด้วยเป็นอัตลักษณ์ของเมืองไทเปที่นี่เดินข้ามถนนกันเป็นระเบียบมากคนไต้หวันจะค่อนข้างเป็นระเบียบคือถ้าเกิดว่าสัญญาณไฟไม่เป็นสีเขียวนะคือเขาจะไม่รีบเดินหรือรีบวิ่งรีบแซงเลยอะ เป็นระเบียบมากจริงๆเหมือนคนญี่ปุ่นอะช่วงนี้จะเป็นหน้าหนาวของไต้หวันนะครับช่วงประมาณสิ้นปีเดือน 10 ถึงเดือน 12เนี่ยจะเป็นช่วงที่หนาวนะถึงเดือนประมาณเดือนมีนานะครับเพราะฉะนั้นคนก็จะใส่เสื้อกันแบบหนาๆหน่อยแต่งตัวกันแบบเป็นหนอนแต่ไม่หนาวเท่าจีนนะ อันนี้ก็จะขายเป็นพวกกระเทียมพวกขิงอะไรพวกนี้คือเรียงกันเป็นระเบียบมาก ทุกอย่างค่อนข้างจะเป็นระเบียบซาลาเปาก็มีมันโถ คือปลาคืออะไรคือเรียงเป็นระเบียบมากมีความสะอาดอะไรเนี่ยห่อไว้แบบเป็นชิ้นนะน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นพวกไก่ย่างไก่อบนะพวกของเป็นขายพวกอาหารเช้า โอ้โหร้านขายปลาร้านนี้ทำแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากดูดิ ปลาอะไรแบบเรียงแบบน่าซื้ออะดูดิ ความตลาดของไต้หวันนะคือจะไม่มีเสียงดังโหวกเวกโวยวายจะไม่มีการตลาดแบบคนจีนอะคือเข้าใจคำว่าการตลาดแบบคนจีนไหมการตลาดแบบคนจีนก็คือจะเป็นแบบว่ามายืนตะเพิดตะโกนอยู่หน้าร้านแบบอันนี้อย่างนี้นะมีดีอะไรอย่างไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นเสียงดังมากอะแล้วแบบทุกร้านก็คือจะทำการตลาดแบบนี้แล้วมันเสียงดังอะ ถึงแล้วนะครับร้านหมูกรอบที่ปังที่สุดในย่านนี้เป็นร้านลับซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าของดังขนาดนี้ทำไมถึงมาอยู่ในที่แบบนี้ ทำไมถึงมาอยู่ในที่ที่แบบลึกขนาดนี้
一个人吗？
จ้ะ
坐那里好不好？
哦好一个蚵仔
蚵仔，
一份五花肉
五花，
一份粥
好，
哦两份五花肉好了一个五花肉一个五花肉一个瘦肉
两份，好，
好谢谢
可以哦。
มาเป็นโจ๊กนะครับอันนี้ ส่วนนี้หมูเนี่ยอันนี้จะสั่งเป็นเนื้อแดงมาทอดเนื้อแดงส่วนนี้จะเป็นสามชั้นทอดจะเป็นหมูกรอบแล้วก็จะมีซอสเปรี้ยวๆหวานๆอันนี้อร่อยสุดๆเลย อันนี้ครับก็จะเป็นโจ๊ก ที่เป็นเหมือนซุปปลาดาชิ รสชาติจืดๆอร่อยอะรสชาติแบบว่าไม่ได้ปรุงเยอะอะ เหมาะกับเวลาที่เป็นอาหารเช้า นี่ก็จะเป็นตะเกียบ นี่แหละ That's what I love ก็จะเป็น หมูสามชั้นฮะเสีย นี่ก็จะเป็นสามชั้นทอด
还有
หมูสามชั้นทอดแบบนี้มันจะมีซอสของมันอร่อยนะ เป็นสิ่งที่ชีวิตนี้จะขาดไม่ได้เลยก็คือหมูกรอบ หมูสามชั้นเลยเนี่ยขาดไม่ได้เลยในชีวิตนี้ และอย่างหนึ่งที่เด็ดไม่แพ้กันนั่นก็คือนี่เป็นหอยนางรมชุบแป้งทอด แล้วเขาเสิร์ฟมาพร้อมกับไอ้ ผงโรยๆอันเนี้ย เธอ อีผงเนี้ยนัวมาก หอยสดมากเป็นหอยนางรมตัวเล็กๆคนที่นี่เขาไม่กินดิบกันนะเขาจะกินแบบทอดให้สุก คืออย่างน้อยต้องปรุงสุกก่อนเพื่อป้องกันแบบเชื้อโรคกับแบคทีเรีย ร้อน หอยนางรมดีมาก ร้านนี้นะข้อดีอย่างหนึ่งก็คือใส่ใครแบบว่าไม่ชอบกินแบบว่ามันๆเยอะๆมีสามชั้นก็จะมีเป็นเนื้อแดงทอดมาให้ด้วยเห็นไหม ไม่มีมันเลยแต่ก็ทอดนั่นแหละนะ ถามว่าอ้วนไหมก็อ้วนเหมือนกันแต่ว่าก็อ้วนน้อยกว่าพวกหมูสามชั้น เนี่ย น้ำจิ้มเหมือนเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบ ซอสเต้าหู้ยี้อ่ะมันจะเป็นมีความแบบ หวานๆเปรี้ยวๆนัวๆอร่อยมากนะ หมูสับ ให้เลย ฮัลโหลผมยังใหม่ตัน อันนี้ก็จะเป็นเงินของไต้หวันนะฮะ
然后谢谢，稍等哦。
好谢谢
你是哪里人？
泰国
泰国，哦，你中文讲得很好哎。
我在这边工作。好，谢谢。
好，谢谢，拜拜。
是，拜拜。ร้านเมื่อกี้นะ หอยนางรม กับหมูทอด อร่อยสุด มาแล้วต้องสั่ง จริงๆ อร่อย คือชอบมากินบ่อย แนะนำว่าให้มา ขามา กูบอกว่าจะไม่มีการตลาดแบบตะโกน แม่งตะโกนใส่กล้องกูเลย <laughs> งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย